สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับเป็น ห้า คู่ครับที่เกิดขึ้นในคืนวันเสาร์ครับที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับคู่แรกเป็นศึก เอฟ เอ คัพของอังกฤษครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีฟูลแลมครับเล่นที่คาเวนคอตเทจครับพบกับคริสตัลพาเลซครับคู่นี้ถือว่าเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกที่มาเจอกันเองเกมนี้กลับมาเล่นที่คาเวนคอตเทจของฟูลแลมอีกครั้งครับและเป็นเกมบอลถ้วยก็เชื่อว่าบรรยากาศน่าจะสนุกสนานทีเดียวครับสำหรับดาร์บี้แมตช์คู่นี้ครับแล้วก็เชื่อว่าฟูลแลมก็น่าจะมีทีเด็ดครับที่จะปราบคริสตัลพาเลซได้ครับเชื่อว่าฟูลแลมจะเฉือนชนะพาเลซได้หนึ่งต่อศูนย์ในเกมนี้ครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นลาลิกาสเปนเอสปันยอนจะเปิดบ้านพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับเอสปันยอนเกมล่าสุดในลีกพวกเขาบุกแพ้มายอร์กามา สองหนึ่ง นะครับก่อนที่พวกเขาจะไปเล่นในฟุตบอลถ้วยของคาตาลุญญาชนะบาร์เซโลนาทีม บี ห้าศูนย์ นะครับส่วนทางด้านแอตเลติโกมาดริดนั้นแพ้มาสี่เกมติดครับผลงานไม่ดีเท่าไหร่ครับทีมของซิเมโอเน่แต่ว่าเกมนี้ครับแอตเลติโกเยือนแบบไม่ได้จะเสียนะครับพวกเขามีลุ้นอยู่ที่ลาลิก้าก็ต้องพยายามทุ่มเทเต็มที่กับถ้วยนี้ครับก็เชื่อว่าเกมนี้จะเน้นเกมรับที่เหนียวแน่นพิเศษครับแล้วก็หาเกมบุกที่จะทำสกอร์ใส่เอสปันยอนครับเชื่อว่าเกมนี้เกมจะอึดอัดหน่อยครับแต่ว่าแอตเลติโกมาดริดน่าจะเฉือนชนะเอสปันยอนได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์คู่ที่สามครับเป็นบิ๊กแมตช์ของตุรกีนะครับในซุปเปอร์ลีกตุรกีเบชิตัสครับจะเปิดบ้านพบกับกาลาตาสรายครับเบชิตัสแพ้มาสามเกมติดครับส่วนกาลาตาสรายนั้นก็ห้าเกมหลังสุดนั้นเสมอสามแล้วก็ชนะสองครับในทุกๆถ้วยรวมกันนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าสูสีนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าจะอึดอัดอีกเกมหนึ่งครับเพราะว่าต่างฝ่ายต้องการที่จะเอาชนะนะครับทำให้เกมรับอาจต้องเหนียวแน่นรัดกุมหน่อยแต่ก็เชื่อว่ากาลาตาสรายที่ฟอร์มดีกว่านะครับในช่วงนี้ก็น่าจะบุกไปเฉือนชนะเบชิตัสได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่ที่สี่ครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะเจอกับสตุ๊ตการ์ทครับในบุนเดสลีกานะครับคู่นี้เที่ยงคืนครึ่งนะครับที่ดอยช์แบงค์พาร์คนะครับซึ่งแฟรงก์เฟิร์ตห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สองนะครับส่วนทางด้านสตุ๊ตการ์ทห้าเกมหลังสุดนั้นเสมอสองแล้วก็แพ้สามมาผลงานก็ชัดเจนครับว่าสตุ๊ตการ์ทอยู่ในช่วงขาลงอยู่นะครับแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้ทางด้านแฟรงก์เฟิร์ตเองก็ไม่น่าจะพลาดโอกาสครับในการเก็บสามแต้มในบ้านครับเพราะว่าพวกเขาก็ยังมีลุ้นครับที่จะรักษาอันดับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าด้วยนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้แฟรงก์เฟิร์ตน่าจะทำได้ครับด้วยการเฉือนชนะสตุ๊ตการ์ทไปสองต่อหนึ่งคู่สุดท้ายครับเป็น เอฟ เอ คัพของอังกฤษนะครับคู่ระหว่างทางด้านไบรตันครับจะเล่นใน เอเม็กซ์ Stadium พบกับนอตติงแฮม ฟอเรสต์คู่นี้ถือว่าเจอกันมา เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่บ้านของ ฟอเรสต์ ฟอเรสต์ถล่มไบรตันถึงเจ็ดต่อศูนย์นะครับถือว่าวันนั้นสกอร์ผิดคาดมากๆครับเกมนี้ไบรตันจะได้โอกาสแก้ตัวครับเป็นบอลถ้วยและได้เล่นในบ้านตัวเองครับเจอกับฟอเรสต์ซึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายครับคู่นี้น่าจะยืดเยื้อครับเชื่อว่าเกม เก้าสิบ นาทีน่าจบลงด้วยการเสมอกันนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและอาจจะต้องต่อเวลาอาจจะถึงยิงจุดโทษครับสำหรับคู่นี้ครับและนี่คือทรรศนะฟุตบอลครับของค่ำคืนนี้ครับ